ผมจะบอกพี่ไว้นะ ถ้าเครื่องพี่ไม่ถึงอ่ะ อย่าทะลึ่งกับผม
ครับผม สวัสดีครับ เต้ LOFT MODIFY ครับ วันนี้อยู่หน้าร้านเลยครับไลฟ์สดกันกับรถหล่อๆครับ Toyota จี อาร์ สีขาวครับ เราอยู่กันที่รังสิตคลองหนึ่งครับ LOFT MODIFY ที่เก่าเจ้าประจำครับ มาส่งงานกันนะครับสำหรับ Toyota จี อาร์ คันหล่อๆด้านหลังเรานี้ฮะโอ้โห นี่สเต็ปแบบใช้งานแล้วก็หล่อด้วยนะครับ ดูเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลยใช่ไหมครับ จาก ความสูงเดิมๆนะครับ ตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็น สอง นิ้ว แล้วก็กันชนหน้าต่างๆ ใส่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไฟบาร์ snorkel กันชนเหล็กนะครับ ชุดช่วงล่าง โช้คอัพ ล้อยาง ปีกนก ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยฮะรวมถึงบันไดไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกกับ Toyota คันนี้นะครับ เป็น จี อาร์ สองพันยี่สิบสอง สีขาวสวยๆครับ ต้องขอบคุณด้วยครับ เจ้าของนะครับจากสุพรรณบุรีนะครับไปไปดูกันครับว่าคันนี้ฮะใส่อะไรไปบ้าง แต่งอะไรไปบ้าง เพิ่มเติมอะไรไปบ้างครับผม มาถึงด้านหน้าครับผมนะฮะที่เห็นเป็นเขาแบบนี้นะครับกันชนหน้าเหล็กนะแข็งแรงจากค่ายฮาร์เมอร์นะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีเนี่ยมีเขาอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกไฟ daytime ไฟเลี้ยวมีครบเลยฮะแล้วก็จะมีห่วงด้วยนะครับ ห่วงหน้าก็จะเป็นห่วงโอเมก้าที่บอกใหญ่ๆใช้งานดีๆนี่แหละนะครับไฟบาร์ดวงเล็กมีให้นะครับ ตัวนี้ ใครอยากได้นะครับก็สั่งได้ครับเพิ่มเติมนะครับ เสา วัดระยะนี่ครับต้องมีติดไปเลยครับเพื่อความสวยงามครับ เวลาจะเข้าห้างจะอะไรก็จะได้ใช้ตัวนี้ในการวัดระยะรถด้วยผมเรื่องความสูงนะนะครับ ถอดของเก่านะครับกันชนเดิมถอดออกใส่ของใหม่เข้าไปครับ ตัวเรดาร์ตัวกล้องต่างๆ ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวเรดาร์ตัวกล้องต่างๆ ยังอยู่ที่เดิมนะนะครับ ยังอยู่ที่เดิมใช้ได้ปกติเลยนะครับ ด้านหน้าใส่เข้าไปแล้วโอ้ยหล่อครับดูใหญ่อลังการมากๆครับ ไล่ขึ้นไป เห็นชัดๆเลยนะครับ snorkel จาก ที เจ เอ็ม นี่ฮะ ที เจ เอ็ม ครับนี่ฮะงวงงวงงวงดูดอากาศครับลงน้ำได้ครับคันนี้ครับดำน้ำได้เพราะมี snorkel นะ นะครับสูงขึ้นไปนิดนึง สูงขึ้นไปนิดก็จะเป็นไฟบาร์ครับพร้อม cover นะฮะหรือพร้อมขาจับหล่อๆงานจากสุรพลสี่คูณสี่ครับ by ช่างจ๊อบ โอ้โห จะหล่อไปไหนครับนี่โคตรจะหล่อครับไฟบาร์ไม่มีที่ไหนครับตัวนี้เขาเป็นเขาเรียกงาน custom นี่ครับเขาเรียกงาน custom ไฟบาร์ยาวๆนะครับจาก Steady นะไฟออสเตรเลียของแท้ๆครับสว่างแน่นอนครับ นี่ฮะด้านบนจบกันไปครับกับชุดแต่งไฟบาร์นะครับมามาถึงอย่าเพิ่งไปครับตากล้องครับมาทางนี้ก่อน <laughs> มาถึงด้านล่างครับช่วงล่างมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับช่วงล่างด้านหน้าก็คือ ที่เปลี่ยนเข้าไปหนึ่งนะครับเห็นชัดๆเลยโช้คอัพ โช้คอัพเราเลือกใช้เป็น Hot Bit Sub Tank ปรับ แปด ระดับนะครับตัวนี้เป็น Upside Down กระบอกขนาด หกสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีปีกนกจาก Profender ควบคู่ไปครับในการทำให้มุมล้อกลับมาใกล้เคียงของเดิมศูนย์นะครับด้านล่างสุดจะเห็นได้เลยครับมีกันแข้งใหญ่ๆสีแดงๆจาก Hamer ครับกันแข้งเหล็กนะฮะกันอะไร อันตรายนะครับจากด้านล่างนะครับนะฮะก็มีกันแข้งเหล็กยาวๆไปด้านหลังเลยนี่ครับกันแข้งสวยๆสีแดงๆครับงานจาก Hamer ครับล้อมาถึงชุดล้อกันบ้างครับล้อนี้จะเป็นล้อ Hostile เอช หนึ่งศูนย์แปด ครับนะฮะรหัส เอช หนึ่งศูนย์แปด ขอบ ยี่สิบ ความกว้าง สิบสอง นิ้วครับแล้วก็ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ มาถึงยางครับมาหล่อแบบนี้ครับแอมทรายสามสิบสาม กว้าง สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ เอ็ม ที ครับ นี่ฮะ ดอกสวยๆครับ ตอนนี้หรูจัดครับสำหรับแอมทรายครับนี่รัดใส่ ยี่สิบ แล้วยกแล้วทรงหน้าเป็นแบบนี้นี่ฮะ ถอยหลังให้ดูเลย โอ้โหหล่อมาก ด้านข้างบันไดไฟฟ้าขาดไม่ได้ครับบันไดไฟฟ้า e-board เปิดกางออกมาแบบนี้นะครับ โห จี อาร์ นี่เขาสวยจริงๆนะ ภายนงภายในฮะ โอ้หรูหรา บันไดไฟฟ้า e-board ครับเวลาเปิดก็จะกางออกมาให้เหยียบขึ้นไป แล้วเวลาปิดก็จะ พับเก็บนี่ครับสวยงามครับโอ้โหแล้วก็แบบเก็บแล้วแอบดีจังเลยนะมองถ้าไม่เห็นเลยว่ามีบันไดไฟฟ้า เนี่ยให้ถอยให้ดูเลยนะมุมกว้างนะ อือหือ ยอมจริงๆนะคันนี้ สีขาว หล่อมากครับ โช้คหลังครับ Hot Bit sub tank เห็นแทงไหมครับใหญ่ๆปรับระดับได้นะครับอยากได้หนึบอยากได้ firm อยากได้นุ่มแล้วแต่ เลือกเอาเองปรับเอาเองครับมีแปดระดับให้ปรับกัน นะครับมาถึงด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเห็นว่าที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับนี่กันชนท้ายจาก Hamer ครับ หัวลากนะครับมีเนี่ยเพิ่มเติมครับดูแล้วจะลากเรือแน่นอนครับวันนี้ฮะเนี่ย โทเกีย ห่วงโอเมก้า สีแดงๆหล่อๆครับนี่กันชนท้าย Hamer ครับด้านหลังไม่มีอะไรมากครับคันนี้มีกันชนท้ายเพิ่มเติมเข้าไปเพิ่มความแข็งแรงให้ตูดหน่อยนะครับ เนี่ยวนกันมามาฝั่งนี้ก็รายละเอียดเช่นเดิมครับล้อยางยกสองนิ้วนะครับโช้ค Hot Bit upside down ปรับแปดระดับครับบันไดไฟฟ้า e-board ครับ กันชนหน้า Hamer ทรงสามเขานะเขาว่าทรงเขา เนี่ยเราหล่อแบบนี้เลยครับใครที่สนใจนะครับสำหรับสำหรับสาวกโตโยต้าครับไม่ว่าจะเป็น Rocco จี อาร์ Prerunner จะหล่อๆแบบนี้แน่นอนครับ โคตรหล่อต้องใช้ว่าคำ LOFT Modify จัดให้ครับผม โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายอะไรครับ เห็นแล้วอยากได้โตโยต้าสักคัน อ่ะรังสิตของหนึ่งครับ แต่งรถรังสิตต้องนึกถึง LOFT MODIFY ครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลมาได้หมดคันนี้สุพรรณบุรี นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลครับ นะอยู่ที่ใจครับมาได้เลยครับ มีบริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับสำหรับการแต่งรถ นะครับ รับจบครบอยู่ในที่เดียวครับผมวันนี้เต้ LOFT MODIFY ครับนี่ฮะร้าน LOFT MODIFY บรรยากาศ real time ครับนี่ฮะรถแน่นนะ ต้องขอบคุณครับลูกค้าจากทั่วสารทิศ นะครับ มากันเต็ม นะจะให้ดีจองคิวกันมาก่อนเลยนะครับนะจองคิวคุยรายละเอียดมัดจำล็อกคิวเข้ามาแล้วท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับกับ LOFT MODIFY วันนี้เดี๋ยวผมลาตรงนี้นะครับ เร็วๆเลย มุมด้านหน้าครับกับ Toyota GR สวยๆ สีขาวจากสุพรรณบุรีครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ